โจไบเดนประกาศสนับสนุนอิสราเอลหลังถูกก่อการร้ายโดยกลุ่มติดอาวุธฮามาส ปาเลสไตน์ สหรัฐเตรียมประกาศความช่วยเหลือโจไบเดนให้คำมั่นสนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งแกร่งหลังถูกก่อการร้ายโดยกลุ่มติดอาวุธฮามาส ปาเลสไตน์ เจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงของสหรัฐรายหนึ่งกล่าวว่าการหารือระดับสูงระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิสราเอลเกี่ยวกับความช่วยเหลือทางทหารกำลังดำเนินอยู่โดยวอชิงตันอาจประกาศโดยเร็วที่สุดในวันอาทิตย์ ไบเดนเรียกการโจมตีดังกล่าวว่าเป็นโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายในระดับมนุษย์และกล่าวว่าเขาได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเพื่อเน้นย้ำการสนับสนุนของเขา ผมบอกเขาว่าสหรัฐยืนหยัดเคียงข้างประชาชนอิสราเอลในการเผชิญกับการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ไบเดนกล่าวในการปราศัยทางโทรทัศน์จากทำเนียบขาว ในคณะบริหารของผมการสนับสนุนความมั่นคงของอิสราเอลนั้นแข็งแกร่งและไม่สั่นคลอน เขากล่าวเราจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาได้รับความช่วยเหลือที่พลเมืองของพวกเขาต้องการและพวกเขาสามารถปกป้องตนเองต่อไปได้ ไทม์ไลน์ฮามาสเปิดฉากโจมตีใหญ่ยิงจรวด 5,000 ลูกถล่มอิสราเอลจากฉนวนกาซา ลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยืนยันความมุ่งมั่นของวอชิงตันอีกครั้งโดยกล่าวว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้ากระทรวงกลาโหมจะทำงานเพื่อให้แน่ใจว่าอิสราเอลมีสิ่งที่ต้องการ ในขณะที่การโจมตีขู่ว่าจะก่อให้เกิดความขัดแย้งในวงกว้างไบเดนยังเตือนด้วยว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ฝ่ายใดก็ตามที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลจะใช้ประโยชน์จากการโจมตีเหล่านี้เพื่อแสวงหาความได้เปรียบ โลกกำลังจับตาดูอยู่ ไบเดนเน้นย้ำว่าอิสราเอลซึ่งสหรัฐจัดหาอาวุธมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์มีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองหลังจากที่กลุ่มฮามาสที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเปิดฉากโจมตีทางอากาศทางทะเลและทางบก เจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงซึ่งไม่เปิดเผยชื่อเน้นย้ำว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าอิหร่านเกี่ยวข้องโดยตรงในการโจมตีขนาดใหญ่ของกลุ่มฮามาสหรือไม่แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากลุ่มฮามาสได้รับเงินทุนอาวุธยุทโธปกรณ์และติดอาวุธโดยอิหร่านและคนอื่นๆขณะเดียวกันนักการทูตระดับสูงของสหรัฐแอนโทนีบลินเกนพูดคุยกับประธานาธิบดีมามุดอับบาสของปาเลสไตน์ซึ่งมีขบวนการฟาตาซึ่งมีฐานอยู่ในเวสต์แบงก์เป็นคู่แข่งกับกลุ่มฮามาสและเรียกร้องให้ผู้นำทั้งหมดในภูมิภาคประณามการโจมตีอิสราเอล ข้อมูลภาพ AFP